Share Things Share Thoughts นะคะ เป็นโครงการที่พวกเราเนี่ยจะนำสิ่งของแล้วก็ความรู้ไปแบ่งปันให้กับน้องๆที่อยู่ในมูลนิธิค่ะ Share Things เนี่ยเราก็จะนำสิ่งของที่น้องๆขาดแคลนเนี่ยไปบริจาคค่ะ ส่วน Share Thoughts ก็คือนอกจากเราจะนำสิ่งของไปให้น้องๆแล้วเนี่ยเรายังจะไปแบ่งปันความรู้ความคิดพื้นฐานเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองให้กับน้องๆด้วยค่ะ ซึ่งมูลนิธิที่เราจะไปนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเด็กมูลนิธิเด็กสงเคราะห์ของสภากาชาดไทยตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ
เนื่องจากกลุ่มของพวกเราได้ตระหนักถึงปัญหาความขาดแคลนเครื่องอุปโภคและบริโภคของน้องๆในมูลนิธิจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องอุปโภคและบริโภคนั้นในทุกๆวัน เพื่อเป็นการสนับสนุนและช่วยเหลือมูลนิธิที่ดูแลน้องๆ พวกเราจึงมีความคิดที่อยากจะนำสิ่งของที่มูลนิธิต้องการไปบริจาคเพื่อให้มีความเพียงพอต่อความต้องการของน้องๆ อีกทั้งยังเห็นว่าความรู้พื้นฐานของการเป็นพลเมืองที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ จึงอยากปลูกฝังให้น้องๆ ได้มีความรู้ความเข้าใจในการเป็นพลเมืองที่ดี จึงได้จัดทำสื่อให้ความรู้ และนำไปให้น้องๆ ได้ร่วมทำกิจกรรม ซึ่งนี่จึงเป็นที่มาของชื่อโครงงาน Share Things Share Thoughts ที่พวกเรานะคะจะไปมอบสิ่งของและความรู้ให้กับน้องๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ผู้จัดทำโครงการได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและสังคม 2. เด็กๆที่มูลนิธิได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง 3. ผู้รับชมวิดีโอตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นพลเมืองตื่นรู้ค่ะ
หลังจากที่กลุ่มของพวกเราได้หัวข้อโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็เริ่มลงมือเขียนแบบฟอร์มโครงการค่ะ และหลังจากนั้นก็ได้มีการหารือและวางแผนเกี่ยวกับการดำเนินงานของกลุ่มพวกเราค่ะ ซึ่งโครงการของพวกเรานะคะก็คือการนำสิ่งของไปบริจาคให้กับน้องๆที่มูลนิธิ รวมถึงไปจัดกิจกรรมให้ความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองให้กับน้องๆด้วยค่ะ เราจึงต้องมีการ list รายการสิ่งของที่เราจะนำไปบริจาคน้องๆ รวมถึงรูปแบบกิจกรรมที่เราจะนำไปให้น้องๆทำด้วยค่ะ สื่อความรู้ที่เราทำนะคะ ก็จะเป็นสื่อความรู้ง่ายๆอย่างบิงโกนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะทำเป็นบิงโกเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองค่ะ ให้น้องๆในมูลนิธิเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็แสดงความคิดเห็น รวมถึงได้แชร์ประสบการณ์ การเป็นพลเมืองดีของตัวเองให้กับเพื่อนๆในห้องได้ฟังกันด้วยค่ะ ซึ่งบิงโกที่เราทำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของบิงโกอันใหญ่ๆ1อันค่ะ ให้น้องๆเนี่ยร่วมกันเอาสติกเกอร์มาแปะลงในช่องที่น้องๆเคยทำนะคะ โดยของที่เราจะนำไปบริจาคนะคะ เราก็ได้สอบถามทางพี่ๆที่มูลนิธิแล้วนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมนะคะ พี่ๆก็บอกมาว่าน้องๆเนี่ยมีกันจำนวน 34 คน และก็ต้องการเป็นพวกของอุปโภคบริโภคทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ รวมถึงนมหรือขนมอะไรพวกนี้ค่ะ มูลนิธิที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือหมู่บ้านเด็กมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ตำบลบ่อพลับ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ ซึ่งมูลนิธินี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราเลยค่ะ ซึ่งหากเพื่อนๆคนใดมีเวลาว่างและสนใจอยากจะบริจาคของให้กับน้องๆนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่ๆที่มูลนิธิเพื่อนัดวันเวลาที่จะเข้ามาบริจาคของ หลังจากนั้นนะคะก็สามารถเดินทางเข้ามาที่มูลนิธิได้เลยค่ะ จะมีพี่ๆคอยอยู่ที่จุดรับบริจาคของนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เราสามารถถามพี่ๆก่อนได้นะคะว่าต้องการของอะไรเป็นพิเศษไหม เราจะได้นำมาให้ได้ตรงตามความต้องการของน้องๆนั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครสนใจนะคะ เราจะทิ้งเบอร์ติดต่อพี่ๆที่มูลนิธิไว้ให้ที่ท้ายคลิปค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ทางมูลนิธิจึงไม่ได้ให้พวกเราเข้าไปพบปะและร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆค่ะ ในส่วนของกิจกรรมให้ความรู้เราจึงต้องฝากให้พี่ๆที่มูลนิธิเนี่ย นำสื่อความรู้ของพวกเราไปให้น้องๆในมูลนิธิเล่นแทนค่ะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่มูลนิธิที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ตรงในแต่ละช่อง แล้วก็ถ่ายรูปส่ง